ฮัลโหล
อย่าลืมเปิดไมค์ลูก
สวัสดีนัตตี้สวัสดีครับ
คิดถึงจังเลย
สบายดีจ้า
ก็ติดตามผลงานน้องใน ไอ จี อยู่ โอ้โห ลงลูกค้าไม่พักเลยลูกเอ้ย มีอย่างอื่นให้
<laughs>
คือไม่ได้ว่านะ อิจฉา อันนี้เงียบเหลือเกิน
เออ
บอกเลยว่า top form มากสามคนนี้
อืมจริงจริง
สาธุค่ะ ขอให้
นี่เขาแต่งตัวยิ่งไปงานไหนกันมาไปงานอยู่งานอะไรเหรอครับ
กำลังจะไปต่อค่ะกำลังจะไปแฉ
เห็นไหมดูคุณดู
กำลังจะไปรายงานแฉ
โอ้
คุณดูงานเขาก่อนนี่เขารับเขาคุยกับคุณแป๊บนึงเขาไปเข้าแฉอีกนะอื้อหือ
ค่ะ แต่ว่าเพราะว่าเป็นพี่ๆเลยมานะคะ
ในขณะที่เราอยู่บ้านกันหมด
คือถ้าเป็นคนอื่นจะไม่
โอ้โห
อ๋อ
มาแล้ว แต่ว่าเป็นพี่ๆคืออยากเจอมาก
โอ้
ไลฟ์ก่อนหน้านี้หนูก็พูดแบบนี้กับทุกคนเหมือนกันนะครับ
พูดเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
วันนี้บรรยากาศดูแบบอบอุ่นกว่าปกติปะไม่รู้ว่าทุกคนดูโตปกติทุกคนจะแบบคุยเล่นนู่นนี่นั่นไงวันนี้
ใช่ใช่ไม่คนเรามันมีสองโหมดทำงานหรือคุยกันแบบนี้มันก็แบบนึงมันแล้วแต่เจอคนด้วยนะสมมุติเรา
ดู
ใช่
เจอคนบางคนอ่ะ
อืม
เราจะกลายเป็นคนแบบนึงงงไหม
อ่ะถูกมันคือ
อืม
สมมติเราเจอโอ๊ตอย่างเงี้ยเราก็อยากคุยกับโอ๊ตภาษาหนึ่งแล้วไงเราเจอว่านเราคุยกับว่านภาษาหนึ่งแล้วไงพอคุยกับ
เคมี
อ่ะก็จริง
อาร์ตคุยกับพี่เผื่อพี่โบพี่อาร์ตเราก็จะแบบคุยกันแบบอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
พอเจอหน้าพี่หนูก็อยากด่าพี่แค่นั้นเองถูกปะ
ไม่หนูไม่อยาก
เห็นไหมเห็นไหมความรู้สึก
หนูไม่อยากด่าพี่อาร์ต
ถ้าถามเรื่องความความความรักตอนนี้ของของนัตตี้คือยังไม่ได้ไม่ได้แต่งงานถูกไหม
อืม
แหมแต่งแล้วมั้ง
<laughs> เผื่อซุกเผื่อซุกไม่ได้บอกอะไรอย่างเงี้ย
ยังค่ะ สถานะโสด
อ
สืถานะก็โสดด้วย
มโอเค โอเค
หมายถึงว่าสถานะในบัตรประชาชนอะ
ยังไม่ได้แต่งงาน
ใช่
อ๋อโอเค
ถือไอ้พาโบมันยิ้มมันยิ้ม
ในในความเป็น
ใช่
อ๋อโอเค
<laughs>
ตอนเด็กๆก็จะวางประมาณหนึ่งต้องประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้าคือเกินนี้ไม่ได้แล้วเพราะเราจะแก่เกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเหมือนโต
อืม
อืม
ขึ้นแล้วแล้วเริ่มแบบเออมีความรักเราเริ่มมีความสัมพันธ์ที่หลายครั้งมากขึ้นอย่างเงี้ยเราเรียนรู้จากมันมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆมันไม่ต้องคลิกก็ได้ถ้าเราพร้อมเขาพร้อมแล้วเราค่อยตกลงกันว่าอะไรคือดีที่สุดสำหรับคู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมจิ
เดี๋ยวนี้คือไม่ไม่ค่อยมีใครรีบกันเหมือนเมื่อก่อนเนาะคือแบบ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
รุ่น
อายุกันมากมาย
เหมือนเหมือนตอนนี้ทุกคนก็เหมือนใช้ชีวิตกันอิสระมากขึ้นมั้งปะมันเลยไม่ค่อยมีคนมามามา
อืม
fix แล้วว่าต้องเอ้ยห้ามแต่งก่อนสามสิบนะผู้หญิงแต่งหลังสามสิบคือแบบไม่มีใครเอาคือมันไม่มี attitude แบบนั้นแล้วไงน้องว่า
อืม
อ่า
ก็เลยดีขึ้น
อืม
แล้วมันมี feel อย่างงี้บ้างไหมคนรอบๆข้างเพื่อนๆเราในไอจีดาราอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเริ่มอุ้มลูกกันแล้วอะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมี
เนาะ
baby ไหมอยากอะไรอย่างงี้ไหม
หนูอะถึงจุดหนึ่งก็คงอยากมีคือเคยคุยกับคุณพ่อตัวเองว่าแบบว่าการมีลูกมันคือการเติมเต็มความเป็นมนุษย์ของเราอะมันคือแบบคนเป็นพ่อเป็นแม่มันคือแบบเราอะเลิกเห็นแก่ตัวเพื่อเพื่อคนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้เคยมีอะไรกับเรามาก่อนเขาแค่เป็นลูกเราอะเราก็เลยต้องรักมันดูแลมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยการมีลูกมันทำให้ความเป็นมนุษย์มันสมบูรณ์แบบจริงๆสำหรับเขาอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราก็เลยกลับมามองว่าเออจริงด้วยว่ะคนเราแม่งเห็นแก่ตัวมาทั้งชีวิตอะความสุขคือกูมีหาเงินมาก็เอามาแบบเที่ยวมาซื้อของให้ตัวเองแล้ววันนึงอยากจะเอาสิ่งพวกนี้ไปดูแลคนอื่นมันคงทำให้เราได้มีความสุขในอีกแบบไม่ใช่ความสุขเพื่อตัวเองแล้วแต่เป็นความสุขเพื่อแบบคน
อืม
อืม
คนนึงอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยรู้สึกว่าถึงจุดนึงที่เราพร้อมเราก็คงอยากมี
อื
แต่ว่า
ม
อืม
อยากมีแบบที่สังคมมันก็พร้อมให้เรามีด้วยอ่ะพี่เก็ตไหม
อ่า
โอ้โฮงั้นน่าจะยากแล้วล่ะ
อ่า
เออมันหนูไม่รู้เมื่อไหร่มันจะแบบ
<laughs>
<laughs>
เกิดมามีแล้วมันต้องโควิดมันต้องแบบอากาศไม่ดีการเมืองก็ไม่ดีหนู
ลูกพวกพี่ไงนัตตี้มาพอดีโควิดเลยไงช่วงเนี้ย
เออมันก็คงจะยากไหมไม่รู้เหมือนกันก็คง
ใช่
อืม
เป็นอะไรในอนาคตมั้งว่าเออถ้าสถานการณ์มันโอเคแล้วเราพร้อมเราก็คงอยากมี
อืม
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่อง
พี่โคดดี้เคยวางแผนไว้ก่อนไหมครับว่าอยากจะประมาณไหนช่วงไหนยังไงจริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะแต่งจริงอะครับ
เคยคิดแค่ว่าอยากแต่งแล้วยังไม่อยากมีตอนแรก เพราะว่าแฟน แฟนเขาแบบกลับบ้านเร็วตลอด เขาเป็นลูกคนจีนแบบบ้านเขาจะเป๊ะมาก strict คือสี่ทุ่มถึงบ้าน สี่ทุ่มถึงบ้านจริงๆนะ ณ วันที่แต่งงานแล้วพูดได้คือกว่าจะไปเที่ยวอะไรกันได้นี่คือโหเหนื่อยมากอ่ะ สี่ทุ่มไม่ถึงบ้านคือเอาละบ้านเขาโทรตามแล้วเราแบบนั่นเลยอ่ะ ก็เลยตอนแต่งเสร็จกะว่าแบบปีสองปีไม่มีลูกแน่ๆ คือขอเที่ยวก่อนเลยไปเลยสองปี
เที่ยว อืม
ปั๊บแต่งโควิดปั๊บอยู่ยาว
<laughs> ไปไหนไม่ได้
โอ้
แต่ที่คิดไว้ก็คือถ้ามันดีขึ้นก็อาจจะเที่ยวกันสักหน่อยนึงฮะ แล้วก็มีอะไรเงี้ย แต่เขาก็อยาก เขาก็เริ่มผมว่าสักปีหนึ่งไหมดูปีสองปี เขาก็อยากเป็นคุณแม่ยังสาว
อื
อืม
อืม
วิ่งเล่นกับ
อยาก
มครับ
ลูกได้
แบบเป็นคุณแม่ที่แบบเล่นกับลูกได้อะไรเงี้ย เออ
ครับ
คือตี้เห็นลูกๆเพื่อนที่ตอนเนี้ยบางคนแบบมีแล้วเขาก็ไปเที่ยวไม่ได้เขาไปโรงเรียนไม่ได้มันเป็นวัยที่เขาต้องวิ่งเล่นอะวิ่งเล่นออกไปเจอ
อืม
อืม
สนามหญ้าออกไปเจอทะเลอะไรเงี้ยเขาไปไหนไม่ได้เลยอะตี้เห็นตี้ก็สงสารว่าโอ้โหเขาเป็นวัยกำลังอยากเรียนรู้อะพี่เห็นอะไรก็ตื่นเต้นไปหมดแต่เขาไม่ได้เห็นอะไรเลยอย่างเงี้ยน้องก็แบบ
ลูกพวกพี่ไงอย่างนี้เลย
โอ้โฮ
ถ้าลูกเราเป็นอย่างนี้เราก็ยังอาจจะยังไม่อยากให้ให้เขามาตอนนี้อะ
พูดแล้วหดหู่เลยนะตี้กับพี่โค้ดครับ
อืม
เพราะว่าตอนเนี้ยอาทิไม่ได้ออกจากบ้านมาเดือนครึ่งแล้วพี่
ใช่ ใช่ไหมสงสารน้องๆอ่ะ
โอ้โฮ
คือไปเต็มที่แค่อยู่บนรถแล้วก็ไปซื้อของ
อืม อืม
แล้วก็อยู่ได้บนรถอย่างนั้นน่ะ
นั่งรถเล่น
ผมก็ลงไปซื้อปุ๊บ แล้วผมก็รีบขึ้นรถแล้วก็เข้าบ้าน ได้แค่นั้นเลย
เข้าใจเลย เห็นใจมาก
ชีวิต
แต่ที่แย่กว่านั้นคือจะอยากเสริมประเด็นเดียว มันจะมี คือพอมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแย่ๆครับ ก็จะมีการบอกว่า เฮ้ย พ่อแม่ก็ดูลูกหน่อยสิ ก็มาเวลามาอยู่กับลูกเยอะๆ พาการเรียนการสอนก็ช่วยลูกหน่อย อุปกรณ์อุปกรณ์
อืม
เดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่ทุกคนพร้อมอย่างนั้นนะ
ใช่ ถูกต้องครับ
ใช่
มันไม่ใช่ทุกบ้านพร้อมอย่างนั้นทุกบ้านบางคนเขาก็ต้องสามีภรรยาก็ต้องช่วยกันหาเงิน
ครับ ครับ
ถูกต้องครับ
หาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเขาใหญ่ๆใช่ไหม แล้วแบบอยู่ดีๆพอมีคำพูดแบบผมฟังแล้วผมบางทีว่าฮะ ก็นี่ไงพ่อแม่ก็ต้องดู มันต้องเป็นเรื่องของประเทศมันก็ต้อง support เราด้วยเปล่า
จริงผมเห็นด้วย
มัน ใช่ไหม มันแบบหลายๆอย่างพอบอกอุ๊ยก็เรียนเรียนผ่านออนไลน์ไปสิ
ครับ
มันไม่ใช่ทุกบ้านมีอุปกรณ์นะ แล้ววันก่อนผมคุยกับเฮาส์อะ
อืม
บางคนบอกอุ๊ยเด็กก็เด็กนี่คือแย่เลยถูกไหมฮะ โดนรับผลกระทบ ครูนี่ก็แย่นะขอโทษนะครับ
ครับ
บางคนครูป้าป้าห้าหกสิบอะ คุณต้องให้เขาสอนออนไลน์แล้วเขามาเปิดคอมอะ นี่งานช้างเขานะ
อ่า
เพราะฉะนั้นกระทบหมดนะ
เออจริง
อืม กระทบหมด
มันกลายเป็นงานช้างทั้งสองฝั่งครับ ฝั่งหนึ่งที่อยากจะสอน แต่ฝั่งหนึ่งเป็นเด็กที่ยังไม่พร้อมที่จะอยู่หน้าจอแล้วจะตั้งใจเรียนอะ อันเนี้ย
ใช่
ใช
คือลำบาก่มากเลย
สมาธิเขาก็ไม่มีอะเนาะเวลาเขาแบบต้องอยู่กับหน้าจอตลอด
ใช่
ใช่แล้วบ้านที่ลูกสองสามคนและเรียนด้วยกันห้องเดียวกันอ่ะ
หรือเด็กบางคนที่มองเห็น iPad อะ
โอ้โฮ
อย่างหนัก
ไม่ต้องพูดถึงอุปกรณ์หรอกล่าสุดผมเห็นในข่าวอ่ะบางพื้นที่ไฟยังมาไม่ถึงเลยครับ
อืม
<laughs> มันไม่รู้จะเรียนไง มันยากไปหมดอะ
เฮ้ย
อืม ไม่ได้พูดให้กลัวนะ
เดี๋ยวมันจะมีทางของมันเนาะในทุก
<chuckles>
ๆ อย่าง มันจะมีทางของมันเองชีวิตมันจะไหลไป
ใช่ผมว่ามันก็จะมีทางออกของมัน
ชีวิตมันจะไหลไปครับ
เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเนาะใช่ไหมคะทุกคน
อือ ๆ ๆ อืม ไม่ครับ ไม่เลย มันเป็นแบบที่คิดอยู่แล้ว ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรเลย
วางแผนมาอยู่แล้ว
มันเปลี่ยนก็แค่เรื่องโควิดแหละครับ ที่กะว่าแบบ แต่มันเป็นเปลี่ยนที่ดี ผมต้องพูดให้ชัดก่อน โควิดเป็นเรื่องที่แย่ที่สุด มันไม่ดีกับใครหรอกแต่ผมรู้ว่าผมเป็นคนทำงานหนักมาก
ครับ
ผมอยู่ ผมไปปุ๊บผม เจ็ด วันอยู่ข้างนอก เขาก็ทำงานหนัก มันมีช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันจริง ๆ อะไรเงี้ย คือบางทีเราก็ เรารู้ว่าเรื่องแย่ ๆ มันเยอะ เราอยากมองอะไรเป็นบวก และไอ้ ไอ้การที่เราแต่งงานกันในช่วงนี้ก็เป็นความ มันก็เป็นเรื่องบวกหนึ่งที่ดีของชีวิตเราอะ แต่อย่างอื่นไม่ได้เปลี่ยนครับ แผนตรงเป๊ง อะไรเงี้ย ก็อยู่กันไปสบาย ๆ แต่มีแผนว่าจะให้
อืม
จะให้เขาเลิกทำงาน
อ๋อ เหรอครับ?
ให้เขาเลิกทำงาน อาจจะทำเบา ๆ มั้งครับ ทำเบา ๆ อะไรเงี้ย แต่ให้เขาแบบมีเวลาไป ไปมีชีวิตแบบที่แบบไม่ใช่
ใช้ชีวิต
ไม่ใช่ต้องมา support งานผมอะ เขา support งานผมมาเยอะแล้ว เขาควรไปมีแบบ
อืม
ชีวิตที่แบบเขาเลี้ยงหมา มีลูก แล้วก็ไปอะไรของเขา ไปทำอะไรที่เขาอยากทำบ้าง
เอาจริงถ้าผมเป็นผู้หญิงผมจะเป็นเมียพี่อีกคนหนึ่งโดยที่
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
<laughs> ไอ้อาร์ตอย่าพูดอย่างงี้ เดี๋ยวเขา เขาก็ตีความได้อีกแบบนะไอ้อาร์ต
หัวเราะใหญ่ หัวเราะใหญ่
มันเกินไปพี่โค้ดมันคือมันมันเป็นอะไรที่แบบผมในตัวผมไม่มีอะไรเลยที่มันเป็น
มันมีความสุขแน่นอนอะเนาะ
เออมันมันมันดีผมอยากเป็นอย่าง
ไม่มี ไม่ ชีวิตไม่มีใคร perfect ชีวิตคู่ไม่มีใคร perfect ผมก็เป็นคนที่ไม่ดีในหลาย ๆ อย่าง มันไม่มีอะไร perfect หรอกครับ สิ่งหนึ่งที่เราทำคือเราต้องพยายามทำให้มันดีขึ้น
อืม
ในความสัมพันธ์น่ะ มันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ดี มันต้องพยายามเติมให้เขามีความสุข อะไรอย่างเงี้ย มีกันอยู่คนเดียวแล้ว
ครับ
อืม
แล้วก็เกิดเขาบู้เราก็แย่เลยไง ใช่ไหม เออ
<chuckles> ก็จริง
ว่าเวลาที่อยู่ด้วยกันแล้วตอบแบบน่ารักน่ารักนะครับมันรู้สึกดี
ครับ
<laughs>
ครับ
<laughs>
<giggles> นี่ทำอาหารอยู่
Topic
ทำอาหารอยู่ ทำอาหาร ทำอาหาร
พี่โค้ดดี้อยากให้ผมนัด topic เดิม แต่ว่าเราคุยกันใหม่โดยไม่มีเขาอาทิตย์หน้าไหมครับ?
<laughs> เหมือนเดิม
<laughs>
เหมือนเดิม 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 เหมือนเดิม
<laughs>
เหมือนเดิม
โอเค โอเค
ถ้าแต่งงานแล้วแบบอยู่ด้วยกันจริงๆอะตี้แค่อยากแบบมีเงินพอที่จะสร้างบ้านแบบที่เราอยากมีแบบกลับบ้านไปเราได้ได้อยู่ในบ้านแบบที่เราอยากมีอะมีเงินพอที่จะทำให้เราดูแลตัวเองได้ดูแลลูกเราได้ให้ลูกเราไปเรียนดีๆได้แล้วก็ไปเที่ยวทุกปีได้อะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้ชีวิตมันแบบมันมันสบายที่สุดอะแต่ว่าเราต้องมีเงินพอที่จะทำให้ชีวิตเราสบายได้แบบนั้นนะเก็ตไหม
<chuckles>
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ
เข้าใจอืม
เราก็เลยพยายามหาเงินแหละช่วงนี้เพื่อที่ว่าวันหนึ่งที่เราแบบมีลูกแล้วเราจะได้แบบใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากมีได้จริงๆโดยไม่ต้องกดดันมากไม่ต้องฟอร์สให้ลูกเราต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากใช้ชีวิตแบบสุขนิยมประมาณนึง
อืมไม่ต้องทำงานหนักแบบนี้ อืม ครับ
อยากกินได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยวอยากทำอะไรได้ทำ
ใช่ได้กินของดีๆในวันที่อยากกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทำได้ น้องเก่งอยู่แล้ว
<chuckles>
น้องเก่งอยู่แล้ว สบาย
ซึ่งเอาจริงจริงๆหนูทำหนูทำได้แล้วนะคะ
อืมจริง
ใช่ ๆ
<laughs>
คนที่ทำไม่ได้คือไอ้ชื่อพาโบเองเนี่ยยังทำไม่ได้ค่ะ
ใช่ <chuckles>
<laughs>
อย่ามาไลฟ์ลูกค้าพร้อมงานไลฟ์ซ้อนลูกค้า
ไอ้แถวเดียวกันน่ะพาโบกับพรน่ะ <laughs>
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss